สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดาโดยครูจินดานะคะ วันนี้ครูจินดาจะมาชวนเพื่อนๆทำครองแครงสาคูใบเตยมะพร้าวอ่อน พร้อมทั้งนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้แป้งครองแครงนุ่มหนึบหนับ ตัวครองแครงใสแบบนี้มาฝากกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาคั้นน้ำใบเตยโดยใช้ใบเตย ห้าสิบ กรัม ล้างให้สะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้น จากนั้นนำมาใส่ในโถปั่น ใส่น้ำสะอาดลงไป สามร้อย กรัม ปั่นให้ละเอียด นำมากรองด้วยผ้าขาวบางและคั้นเอาเฉพาะน้ำ ก็จะได้น้ำใบเตยอย่างนี้ค่ะ นำน้ำใบเตยมาแช่สาคู ครูใช้สาคูเม็ดเล็ก สี่ร้อย กรัม แบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนทำครองแครงสีเขียวใบเตย สองร้อย กรัม และส่วนที่ทำครองแครงสีขาว สองร้อย กรัม ใส่น้ำใบเตยให้เสมอกับเม็ดสาคูพอดี อย่าให้เยอะเกินไป เพราะเดี๋ยวสาคูของเราจะแฉะค่ะ นำน้ำสะอาดมาแช่สาคูในส่วนที่จะทำครองแครงสีขาว ใส่น้ำไม่ต้องให้เยอะนะคะ เอาแค่พอเสมอกับเม็ดสาคู เพราะว่าถ้ามากเกินไปเม็ดสาคูจะแฉะ ทำให้นวดยากค่ะ เมื่อแช่สาคูครบ สิบ นาที ก็ให้ใช้พายพลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ ทำอย่างนี้เพื่อเช็คดูว่าเม็ดสาคูของเราดูดซึมน้ำได้มากแค่ไหน แข็งไปหรือว่าเหลวไป ถ้าแข็งไปก็ให้เติมน้ำลงไปได้ ถ้าเม็ดสาคูแฉะเกินไปก็ให้พักไว้ก่อน รอให้เม็ดสาคูพองตัวเพิ่มขึ้น ความแฉะก็จะลดลงค่ะ ลองใช้มือบี้เม็ดสาคูแบบนี้ดูนะคะ ถ้าไม่แข็งเกินไปและไม่เหลวติดมือก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ นวดเม็ดสาคูให้แหลกเพื่อที่จะนำไปบีบเป็นตัวครองแครง ก่อนนวดให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ทำขนมทุกครั้งให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ครูจะย้ำเสมอค่ะ ตอนนี้ครูนวดเม็ดสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แป้งแฉะไปนิดนึงไม่สามารถนำไปปั้นและกดเป็นตัวครองแครงได้ จึงวางพักไว้เพื่อรอให้แป้งพองตัวเพิ่มขึ้น ความแฉะจะได้ลดลงค่ะ ในส่วนของสาคูสีเขียวใบเตยก็ให้ทำเหมือนกันนะคะ ใช้พายคนจากนั้นก็ให้ใช้มือนวดและบีบดูนะคะ ถ้าเม็ดสาคูนุ่มแบบนี้ก็สามารถนำมานวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเม็ดสาคูยังแข็งอยู่ก็ให้แช่รออีกนิดนึง เพื่อให้เม็ดสาคูนุ่มก่อนแล้วค่อยนำมานวดนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วลองนำแป้งมาปั้นดูนะคะ ว่าแป้งของเราเหลวแฉะไปหรือเปล่า แป้งสาคูสีเขียวตัวนี้ปั้นได้พอดีเลยค่ะ ไม่เหลวและแฉะเกินไป นำแป้งมันมาใส่ในถาดที่ใช้สำหรับใส่ตัวครองแครง เพื่อไม่ให้ตัวครองแครงติดถาด ปั้นแป้งสาคูเป็นก้อนเพื่อเตรียมไว้บีบตัวครองแครง นำแป้งสาคูที่ปั้นไว้มากดบนพิมพ์ครองแครง โดยใช้หัวแม่โป้งกดแบบนี้ ระหว่างกดตัวครองแครง ถ้าแป้งติดกับไม้กดครองแครง ทำให้เรากดยาก ก็ให้นำแป้งมันมาทาไม้กดครองแครงก่อนที่จะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะถ้าทาแป้งมันเยอะไป เส้นครองแครงที่ได้จะไม่คมชัด ตัวครองแครงของเราจะไม่สวยงามค่ะ ตอนนี้ครูกดครองแครงสีเขียวใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูทำเยอะนะคะ เลยใช้หลายสูตร ครูเก็บตัวครองแครงใส่ถุงพลาสติกและมัดปากไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งครองแครงแห้งระหว่างบีบครองแครงสีขาวค่ะ ตอนนี้แป้งสาคูสีขาว อิ่มน้ำและพองตัวเต็มที่ ไม่แฉะแล้ว นำมาบีบครองแครงสีขาวได้เลยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการบีบครองแครงสีขาว ก็ทำเหมือนตอนที่เราบีบครองแครงสีเขียวเลยค่ะ ตอนนี้เราบีบครองแครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนำครองแครงไปต้มกันเลยค่ะ เอาน้ำมาต้มรอให้น้ำเดือด ใส่ใบเตยหอมลงไปเพื่อให้ครองแครงของเรามีกลิ่นหอม ครูนำครองแครงสีขาวมาต้มก่อนครองแครงสีเขียว จะได้ใช้น้ำเดียวกันต้มต่อไปได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำค่ะ เมื่อตัวครองแครงเริ่มร้อนให้ใช้กระชอนหรือทัพพีคนเพื่อไม่ให้ตัวครองแครงติดกระทะและติดกันค่ะ ต้มไปสักพักตัวครองแครงก็เริ่มลอยขึ้นมา รอให้ตัวครองแครงลอยขึ้นมาให้หมด จากนั้นต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาที ใช้เวลาในการต้มครองแครงตั้งแต่เริ่มใส่ครองแครงลงต้มทั้งหมดประมาณ สิบ นาที ตอนนี้นับจากที่ครองแครงลอยก็ครบ ห้า นาทีแล้ว ใช้กระชอนช้อนตัวครองแครงขึ้นมาดู ถ้าแป้งใสอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้ว ถ้าไม่มั่นใจให้ชิมดูค่ะ จากนั้นให้รีบนำครองแครงมาน็อกในน้ำเย็น เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวครองแครงเละ และไม่ให้แป้งครองแครงอืด จะได้ตัวครองแครงที่ใสสวยงาม น่ากินแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาต้มครองแครงสีเขียวใบเตยกันต่อเลยค่ะ วิธีการต้มก็ทำเหมือนตอนที่เราต้มครองแครงสีขาวนะคะ เคล็ดลับที่ช่วยทำให้ตัวครองแครงนุ่มไม่เหนียวมากเกินไป คือต้มเสร็จแล้วให้นำตัวครองแครงมาแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะนำไปทานกับกะทิ ใครชอบทานแบบแป้งเหนียวๆ อาจจะแช่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วทำน้ำกะทิมะพร้าวอ่อน ไว้สำหรับทานกับครองแครงค่ะ ครูใช้มะพร้าวสองลูก เลือกมะพร้าวที่มีเนื้อชั้นครึ่งแบบนี้นะคะ เพราะถ้าแก่เกินไปจะแข็งขนมของเราไม่อร่อย ถ้ามะพร้าวอ่อนเกินไปตอนนำไปต้มกับน้ำกะทิ เนื้อมะพร้าวอาจจะเละได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ใช้มือแมวขูดเอาเนื้อมะพร้าว ขูดเบาๆนะคะ พยายามอย่าให้กะลาติดเนื้อมะพร้าวออกมาค่ะ ขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อย ก็วางพักไว้ จากนั้นนำหม้อมาตั้งไฟใส่น้ำมะพร้าวลงไป สองร้อย กรัม พับใบเตยใส่ลงไปเพื่อให้น้ำกะทิมีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใช้ช้อนคนจนน้ำตาลละลายและรอจนน้ำเดือด จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวลงไป และคนให้เนื้อมะพร้าวโดนความร้อนทั่วถึงกัน รอจนน้ำเดือดปุดๆที่ขอบหม้อก็ใส่กะทิลงไป ห้าร้อย กรัม ใครใช้กะทิสดให้ใช้หัวกะทิ สามร้อย กรัม ใช้หางกะทิ สองร้อย กรัม ใช้ทัพพีคนเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงกัน ตั้งไฟต่อรอจนกะทิเดือดปุดๆที่ขอบหม้อก็ยกลงได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้กะทิแตกมัน เพราะถ้ากะทิแตกมันขนมของเราจะไม่อร่อย อันนี้ใช้ได้แล้วครูยกลงเลยนะคะ เสร็จแล้วมาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักครองแครงสีขาวและสีเขียวใส่ลงในถ้วย ตักน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนราดบนตัวครองแครง ตอนนี้ครองแครงสาคูมะพร้าวอ่อนพร้อมทานแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตัวครองแครงแป้งใส น่าทานมากๆ เดี๋ยวครูลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม เนื้อครองแครงนุ่มหนึบหนับ ไม่เหนียวมากเกินไป กะทิหวานมันกำลังดี มีกลิ่นหอมจากใบเตยและมะพร้าวอ่อน รวมกันแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยมาก ทำกินก็ได้ ทำขายกำไรดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดา ในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ